โอ้ อยู่ แล้วก็สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พี่ชินอยู่ที่วัดนะครับ ก็เป็นวัดป่านะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศพระใหญ่นะครับ พระใหญ่อยู่ด้านบน ต้องเดินขึ้นเขานะครับ ชันพอสมควร โอ้ ต้องบอกว่าอากาศดีมาก ตอนนี้ก็กี่โมงละ 7 โมง 1 โมงเช้า 1 โมง 15 นาที อ๋อ เนี่ยนะ นี่ครับ ด้านบนก็จะมีพระใหญ่อยู่ด้านบน เดี๋ยวพาเดินไปดูด้านบน โอ้ ชันมากเลยนะครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่พี่ชินก็ เหตุการณ์วันนั้นที่พี่ชินเจอกับตุ๊กตาผีนะครับ พี่ชินก็อยู่ไม่ได้เลย ก็ต้องเดินทางมายังวัดนะครับ แล้วก็มาอุทิศส่วนกุศล ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย แล้วก็ให้กับตุ๊กตาตัวนั้นด้วยนะครับ ก็มาทำบุญ มาทั้งครอบครัวนะครับ แล้วก็พี่ชินก็มาเอง ต้องบอกว่า หลังจากที่ทำบุญไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มเข้าสู่ โหมดปกติแล้วนะ ก็คือไม่มีเสียงไม่มีอะไรรบกวนแล้ว แต่ก็ยังไม่ไว้ใจนะ พี่ชินก็เลยต้องมาวันนี้มาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ให้กับสัมภเวสีที่ตามมารังควานพี่ชินอยู่นะครับ ก็โอเค ก็ถือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ทุกคน เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันคืออะไร อธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไร วันนี้ก็มาทำอีกรอบหนึ่งก็จะได้แบบสบายใจด้วยนะครับ นะ โอเค นี่ครับทุกคน บรรยากาศดีมาก นี่ก็เป็นเขานะครับ บรรยากาศแบบครึ้มๆ มีฝนตกปรอยๆ นิดๆ ก็เป็นวัดป่าอีกที่หนึ่งที่พี่ชิน ถ้าจะมาพักผ่อนหรือว่าถ้าจะมาหาความสงบต้องมาที่วัดนี่เลยครับ พระมาธุดงค์ก็สามารถมาได้ครับ พระศิวลี พระศิวลี ด้านข้างก็เป็นเขานะครับทุกคน ด้านข้างเป็นเขาแบบ โอ้ น้ำก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ